กองบิน สี่หนึ่ง จัดโครงการทบทวนสถานการณ์ป้องกันปัญหายาเสพติด ที่หอประชุมเดชะตุงคะกองบิน สี่หนึ่ง นาวาอากาศเอกปรเมศวร์ สิริตานนท์ รองผู้บังคับการกองบิน สี่หนึ่ง เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยข้าราชการกองบิน สี่หนึ่ง ร่วมกิจกรรม โดยภายในกิจกรรมได้มีการชี้แจงเกี่ยวกับแผนยุทธศาสตร์ การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดของกองทัพอากาศ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมถึงนโยบายของผู้บัญชาการทหารอากาศ ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่รับผิดชอบและพื้นที่โดยรอบกองทัพอากาศ โดยให้กำลังพลและครอบครัวของกองทัพอากาศ รวมถึงกองบินต่างๆ ในต่างจังหวัด ต้องเป็นพื้นที่สีขาวปลอดยาเสพติด วลิศราทินนา นิวร้อยแปด มวลชนทีวี สำนักข่าวภูมิภาค และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน